สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นกรอบเหรียญหลวงพ่อกวยหลังยันหลังหนุมานนั่นเองค่ะ เมื่อวันก่อนเนี่ยมีลงเป็นตลับไปแล้วนะคะ เป็นตลับใหม่มือหนึ่งของทางร้านนะคะ ก็วันนี้อ่ะพอได้ได้โอกาสมีพี่เขามาแบ่งปันที่ให้ที่ร้านนะคะ แบ่งปันมาจากเฮียตีบางปูไม่ใช่พี่ที่ไหนเฮียตีบางปูแบ่งปันให้นะคะ แล้วก็เลยนำมารีวิวนะคะ ก็เป็นกรอบพอดีนะคะ แล้วก็ทรงเนี่ยหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะ ซึ่งทรงนี้เนี่ยจะเป็นทรงแบบไม่ยกซุ้มนะคะ แล้วก็เป็นโชว์ห่วงโชว์เหรียญเต็มๆทั้งองค์นะคะ ซึ่งสวยไปอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็คิดว่าเลยแบบเอ้ยเพราะเพราะว่ากรอบพ่อกวยหรือตลับพ่อกวยที่เป็นมือสองเนี่ยค่อนข้างหายากนะคะ พอได้โอกาสเราก็เลยรีบนำมารีวิวดีกว่านะคะ เผื่อให้ท่านได้ ผู้ดูเนี่ยได้ชมเหมือนกับเรียกว่าหลายๆทรงหลายๆแบบนะคะ เพราะว่าเมื่อวันก่อนเราก็เป็นเหมือนแบบเอ่อเป็นแบบทรงหัวเต่าไปแล้วเนาะวันนี้เราเลยมาเป็นเหมือนว่าแบบไม่ยกซุ้มแล้วก็เป็นแบบโชว์ห่วงโชว์เหรียญเต็มๆนะคะ มารีวิวกัน ก็ใบนี้นะคะก็เจ้าของเนี่ย บอกว่า สั่งทำมาจากพรประภานะคะ ซื้อมาจากพรประภานะคะ ก็ทองเนี่ยงานทองสวยนะคะ งานการแกะลายต่างๆ สวยงาม นี่ค่ะแล้วข้อดีนี่สวยงานงานดีไม่ใช่ตลับเบาเออกรอบเบานะคะ ไม่ใช่งานกรอบเบาก็มีการแกะลายสวยๆเลยนะคะ ชุบชุบชุบเดี๋ยวก่อนนะคะ มันไม่โฟกัสกรอบเบาไม่ใช่งานพวกงานกรอบเบาแบบที่ว่าขัดแบบ เหมือนเรียกว่าอะไรนะทำเรียบๆนะคะ นี่สวยงามมาก ชุบชุบชุบการแกะลายต่างๆ ดูดีเลยนะคะ ก็ใส่แล้วเนี่ยดูดีได้โชว์องค์พระ เราก็ไม่ค่อยเห็นทรงนี้นะคะ เลยนำมารีวิวดีกว่านะคะ จะได้เป็นเหมือนกับว่าเผื่อว่าท่านไหนถูกใจนะคะ ก็ จะได้เผื่อเป็น reference ในการทำตลับด้วยนะคะ นี่ สวยงามมากนะคะ ด้านข้างล่างไหนดูด้านข้างนี่เป็นกรอบ เป็นงาน เป็นลายแบบนะคะ ชึบชึบชึบก็เข้าทรงของเหรียญท่านเป๊ะๆเลยนั่นเองค่ะ นี่สวยงาม ชุบ เฮ้ยจากที่เราดูนะคะ เราก็จะเห็นเลยว่าจะไม่ค่อยมีฉีกขาดนะคะ จะเป็นแค่รอยพับเนื่องจากมันเป็นกรอบมือสองใช่ไหมคะ ก็จะมีแค่รอยพับเฉยๆ ซึ่งเวลาที่เราไปขึ้นไปเลี่ยมใหม่เนี่ยก็สามารถบอกให้ช่างทำได้นะคะ ช่างก็จะเก็บงานให้อยู่แล้วเป็นตามปกตินะคะ เพราะว่า ส่วนใหญ่เราก็เหรียญพ่อกวยเนี่ยก็จะไปเลี่ยมกันน้ำใช่ไหมคะ ยิ่งเป็นกรอบเราก็จะนำไปเลี่ยมกันน้ำเนี่ย เราช่างก็เขาจะเก็บบานพับด้านหลังให้เรียบร้อยนั่นเองนะคะ ก็นี่แผ่นนะคะ เป็นแผ่นหลังนี่นะคะ กรอบนะคะ ก็จะแยกแผ่นหลังกับตัวตัวกรอบทองนะคะ ก็สามารถแยกชิ้นกันได้นี่นะคะ เวลาเราไปเลี่ยมเขาก็จะแปะแผ่นหลังไว้กับเหมือนเลี่ยมพลาสติกอย่างนี้นะคะ เราก็จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็น้ำหนักของกรอบเนี่ยก็จะน้อยกว่าตลับหน่อยนะ ก็น้อยกว่าตลับนะคะ ก็ตามท่านไหนชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นได้เลยนะคะ เพราะว่าจะบอกว่ากรอบพ่อกวยเนี่ยค่อนข้างหายากนะคะ ที่เป็นมือสองก็สวยงาม และสภาพดีด้วยนะคะ ใบนี้ก็สภาพดีไม่มีฉีกขาด โชว์องค์พระเต็มๆ นี่เราพูดแต่ข้อดีนะคะเนี่ย ข้อข้อเสียน้องไม่มีนะคะ <laughs> นี่ชึบเดี๋ยวหนูชั่งน้ำหนักให้ก่อนนะคะ เพราะว่าจำได้ว่าประมาณสี่กรัมเกือบห้ากรัมนะคะ ชึบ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 ก็ใบนี้นะคะหนัก สี่จุดเก้าเจ็ด กรัมนะคะ ก็น้ำหนักกำลังดีเลยนะคะ แล้วก็เขาไม่มียกซุ้มก็น้ำหนักก็ดีเลยนะคะ ก็ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ กรอบเหรียญหลวงพ่อกวยหลังยันหลังหนุมานนะคะ ก็ทักมาได้นะคะทาง ไลน์ หรือว่าเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิตินะคะ หรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า นะคะ หรือว่าเวลาบางบางทีนะคะ อยากแบบเห็นอัปเดตแบบเรียลไทม์นะคะ ก็ติดตามได้ทางเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติได้เลยนะคะ เพราะว่าทาง YouTube เนี่ยเราก็จะหนูจะต้องอัดวิดีโอแล้วเดี๋ยวหนูก็ไปตัดมานะคะ แล้วก็ค่อยนำมาลงรีวิวนั่นเองนะคะ ก็ถ้าจะติดตามทางเพจ Facebook เนี่ยอาจจะเหมือนกับว่าเรียลไทม์มากกว่านะคะ หรือทักมาสอบถามทาง ไลน์ ได้เลยนะคะ เพราะว่ายินดีบริการมากๆเลยค่ะ หรือตามหาตลับทองกรอบทองของพระรุ่นไหนนะคะ ก็ทักมาสอบถามส่งความกว้างความสูงขององค์พระนะคะ แล้วก็อาจจะบอกชื่อรุ่นพระมาด้วยก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวหนูจะตามหาลองดูตลับทองให้นะคะ ก็เผื่อมีแล้วก็เราก็จะได้เป็นแบบรู้จักหรือแค่ทักมาทำความรู้จักเนี่ยก็ยินดีมากๆแล้วนะคะ อยากถ้าอยากจะขายหรือแลกเปลี่ยนตลับทองกรอบทองมือสองหรือปล่อยเช่าพระทองคำนะคะ ก็นึกถึงคินฐิติได้นะคะ ก็ยินดีเรียกว่าครบวงจร all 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 in one one stop service เรื่องทองนะคะ นึกถึงคินฐิติอ้าวมีการสโลแกนอีกแล้ว ก็วันนี้นะคะคินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ก็ใบนี้เรียกว่าขอเชียร์นะคะ เพราะว่าเป็นกรอบหลวงพ่อกวยที่หายากนะคะ คราวที่แล้วมีมีลูกค้ามีเข้ามาหนึ่งใบนะคะ ก็แย่งกัน F นะคะ ก็ใบนี้เป็นอีกหนึ่งใบที่สวยแล้วก็ไม่มีฉีกขาดสภาพดีนะคะ ขายไม่หยุด ขอบคุณนะคะที่รับชมกันจนจบ สวัสดีค่ะ